เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Celebrity คนเด่น คนดัง คนดับ on air สิบสอง ตอนจบ รับชมได้ทาง Netflix ซออาลี อินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปที่มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสาม ล้าน follower ได้สั่นคลอนโลกโซเชียลให้ตกตะลึงไปตามๆกัน เมื่ออยู่ดีๆ เธอก็ฟื้นจากความตาย มาเล่าเส้นทางสู่การเป็นคนมีชื่อเสียงที่ดังเป็นพลุแตก พร้อมแฉวินาทีดับอนาถของตัวเองว่าเป็นฝีมือของใคร ก่อนหน้านี้ในชีวิตของซออาลีคือการมุ่งมั่นทำงาน ขายเครื่องสำอางระบบขายตรงกับบรรดาลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านย่านคนมีฐานะ ไม่มีเวลามากดไลค์กดติดตาม คนที่เธอบอกว่าไม่รู้จัก และไม่มีแม้แต่บัญชีโซเชียลมีเดีย ต่างกับเพื่อนของเธอรายนั้นที่ติดตามคนดังทุกเบอร์ จนกระทั่งวันหนึ่ง การไปขายเครื่องสำอางให้กับแม่บ้านในบ้านของยุนชีฮยอน Celebrity คนดังในแวดวงสังคมชั้นสูง ที่เป็นภรรยาแสนดีของจินแทจอน ทำให้ชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อ สิบสาม ปีก่อน ซออาลีคือคุณหนูจากตระกูลดังคนหนึ่ง แต่เพราะธุรกิจโรงงานทอผ้าล้มละลาย ครอบครัวจึงตกอับ ปัจจุบันต้องกลายเป็นแม่ค้าขายตรง เที่ยวเคาะประตูขายเครื่องสำอางตามบ้าน นางขยันโน้มน้าวใจแม่บ้านเก่งเป็นที่หนึ่ง จนคว้าตำแหน่งเซลล์ยอดขายตามบ้านอันดับหนึ่ง บ่อยครั้งที่อาลีอดนึกสะท้อนใจไม่ได้ ที่เห็นอีฮยอนอกแม่ของเธอ ซึ่งปัจจุบันเปิดร้านตัดชุด ซ่อมแซมชุดโดยไม่มีกำไร แถมค่าเช่าแพงโคตรย่านกังนัม ยังติดหรูไม่เลิกนิสัยเคยรวย มักแอบหยิบเสื้อผ้าแบรนด์เนมของลูกค้ามาใส่เสมอๆ พอลูกสาวเตือนอีแม่ก็ฉอดว่าเสียก็ซ่อมให้เหมือนเก่า การได้เจอกับเพื่อนเก่าเจ้าของหน้าใหม่โอมินฮเย อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่เวลานี้มีแบรนด์สินค้าลูน่าชิคเป็นของตัวเอง ทำให้อาลีตัดสินใจเปิดบัญชีอินสตาแกรมจนชีวิตของเธอเข้าสู่โหมดโลกคนดังและอินฟลูเอนเซอร์ ระหว่างนั้นมีค่ายต้นสังกัดของอินฟลูเอนเซอร์เจ้าหนึ่งเกิดปิ๊งและเห็นแววดังในตัวตนของซออาลี จึงติดต่อเข้ามาเพื่อนำเธอไปปั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ขณะเดียวกันก็มีสายโทรศัพท์ที่คาดไม่ถึงจากสถานีตำรวจ พาอาลีไปเจอกับแฟนคลับลึกลับคนเดิมอีกครั้ง โลกอินฟลูเอนเซอร์อยู่ยากและไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็น เป็นฮันจุนกยองที่กลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยอาลีเอาไว้ ในจังหวะที่เธอกำลังโดนอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกาบินฮเวฉีกหน้า และโพสต์เรียกแขกจนอาลีโดนทัวร์ลง มีคอมเมนต์แสดงความเกลียดชังมากมายมหาศาลถาโถมถล่มใส่เธอ ในที่สุดซออาลีตัดสินใจผูกมิตรกับผู้ติดตามลึกลับที่ออกโรงปกป้องเธอ ทางด้านแฟนคลับของกาบินฮเวพากันเดือดดาลเมื่อเห็นอาลีโดดเด่นเกินหน้าเกินตากาบินฮเวและมีผู้ติดตามมากขึ้นในเวลาเพียงไม่นาน ชื่อเสียงและรายได้งามๆจากอาชีพอินฟลูเอนเซอร์มีเข้ามามากพอที่เธอจะพาคุณนายอีฮยอนอกกลับไปมีชีวิตอย่างที่แม่ฝัน ซออาลีเล็งย่านช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีเป็นสถานที่เปิดธุรกิจใหม่ของเธอ แต่แล้วปาร์ตี้ในค่ำคืนอันสนุกสุดเหวี่ยงที่อาลีไปร่วมงานในฐานะแขกคนสำคัญก็กลายเป็นหายนะในชีวิตของเธอ ชีวิตคนดังของเธอจะได้ชื่อเสียงหรือชื่อเสียและใครกันที่วางแผนทำให้เธอดับต้องติดตามชม